สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องข่าวสารบันเทิงนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตคุณแม่นกโตเกียวมิวสิกค่ะ ได้กลับจากฟินแลนด์แล้วนะคะ กลับมาเมืองไทยก็รีบมาหาลูกชายเลยค่ะ ทุกคนก็มายินดีแสดงความดีใจกับแม่นกนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศที่แม่นกมาถึงที่เมืองไทยกันค่ะ แล้วก็ไปที่ซ้อมของลางโตเกียวออนซอนกันเลยนะคะ
ปง
เดี๋ยวไปไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ ก่อนไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องข่าวสารบันเทิงกันด้วยนะคะ
เอาไปใส่มาดิอย่าเฝ้า ปาดหมุนดูหมุนดูหมุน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 ปาดคุณนายคุณนายอ่าอ่าอะไรนะฟินแลนด์คุณนายฟินแลนด์เลิศปาดอ่า สวยคุณนายฟินแลนด์ คุณนายฟินแลนด์ เออ
เขาหาว่าลามดอก
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย นั่นนั่นเบิ้งเบิ้งขึ้นหอดแม่มันมาดิขึ้นหอดแม่มันมา คิดถึงแม่มากเลยบอสอ่ะ
เงินหมด
ไม่
เงินหมดแล้วกลับมา
ร้องไห้ รีบมาทำไม รีบมาเดี๋ยวตอนนี้ตู้เย็น
ซื้อตั๋วให้กลับค่ะพรุ่งนี้
ตู้เย็นเน่าแล้วค่ะ
โอ
ทำไม
้
ไม่มีแม่บ้าน
แม่บ้านไม่อยู่
เอาเจอกันคุยกันยังดิ เสียใจ
<laughs> ตานายเนาะ
ไปหนึ่งเดือนมาหนึ่งมาหนึ่งปีเลยอ่ะ
เออคิดถึงไหม เลิศ นั่นนั่นเบิ้งเบิ้งขึ้นหอดแม่มันมาดิขึ้นหอดแม่มันมา คิดถึงแม่มากเลยบอสอ่ะ
เงินหมด
ไม่
เงินหมดแล้วกลับมา
ร้องไห้ รีบมาทำไม รีบมาแต่ตอนนี้ตู้เย็น
ซื้อตั๋วให้กลับค่ะพรุ่งนี้
ตู้เย็นเน่าแล้วค่ะ
ทำไม
ไม่ไม่มีแม่บ้าน
แม่บ้านไม่อยู่
เอาเจอกันเจอกันยังดิ
ไปออฟฟิศแล้ว
ว่าดีใจบ่ครับ
งามแท้
ดีใจบ่
กลับมา
เสียใจ โอ้ยปี
ตานายเนาะ
ไปหนึ่งเดือนมาหนึ่งเหมือนหนึ่งปีเลยอ่ะ
เออคิดถึงไหม เลิศ
สวยขึ้นมาก ไหนของฝาก
อยู่ในกระเป๋า ไปสิแลกกระเป๋า ของเงินเงินหมด จะไปซื้อเบียร์กินเรา
ผมมีแบรนด์ไม่อยากเราเนี่ยเบิร์ดแล้ว
โอ้ยไอ้หยัง